ในหัวข้อการแทรกไฟล์เสียง อันดับแรกนักศึกษาต้องจำไว้ว่าเสียงที่เราจะนำมาแทรกหรือวิดีโอที่เรานำมาแทรกนั้น จะต้องไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ ไม่งั้นเราจะมีปัญหาได้ โดยเฉพาะคลิปที่เราต้องอัพขึ้น YouTube หรือว่านำไปนำเสนออะไรอย่างนี้นะคะ เรื่องลิขสิทธิ์ตอนนี้ ค่อนข้างจะจริงจังมากนะคะ ดังนั้นย้ำนิดนึงนะคะ ทีนี้การเรื่องของการแทรกไฟล์เสียงเราก็จะมาที่ Insert นะคะ แล้วก็มาที่ Audio เลือกไฟล์เสียง อันนี้อาจารย์ให้ลิงก์ที่จะสามารถดาวน์โหลดนะคะ เพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ได้แล้วนะคะ นักศึกษาก็คลิกไปตามลิงก์นี้ก็ไปเลือกเอานะคะ ทีนี้มาลองเล่นดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง play ดูนะคะ เราจะสังเกตว่าถ้าเรา play เสียงแล้วนะคะ เราเล่นเสียงแล้ว พอเราเลื่อนไปสไลด์ถัดไป มันก็จะไม่มีเสียง เพราะว่าเราใส่เสียงแค่เฉพาะสไลด์นั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำอีกแบบหนึ่งก็คือทำเสียงให้มันเป็น background หมายความว่าเล่นแล้วก็เปิดสไลด์ขึ้นมาแล้วก็มีเสียงเลย อันนั้นก็คือสั่งให้มันไปอยู่ background ทีนี้รูปภาพนะคะ รูปภาพของตัว รูปเสียงเพลงนี้นะคะนักศึกษาสามารถเปลี่ยนรูปได้นะคะ เป็นรูปอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่รูปลำโพงนะคะ อาจจะเป็นรูป เอารูปที่มันสื่อนิดนึงนะคะ อ๋อ เอ๊ะรูปไปไหนแล้วนะ หารูปดอกไม้เหรอ อ่ะ หารูปมาเหมาะยังไม่เจอ อ่ะก็ใส่รูปไปก่อนรูปนี้ก็สามารถที่จะตกแต่งได้ด้วยนะใส่กรอบใส่ขอบอะไรได้ปกตินี่แหละนะคะ ว่าจะใส่ไว้แล้วนะคะ ทีนี้พอเราแทรกเสียงเข้ามานี้นะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีปุ่ม playback ขึ้นมาด้วยนะคะ ดังนั้นเราสามารถที่จะเลือกว่าไอ้เสียงของเราเนี่ยนะคะ เราอยากจะให้มันเริ่มเล่นอัตโนมัติไหม ถ้านักศึกษาอยากให้มันเล่นตั้งแต่สไลด์แรกนะคะ เราจะต้องเอาคลิปเสียงมาแทรกที่สไลด์แรกเลยนะคะ ตอนนี้อาจารย์ย้ายนะคะสไลด์มาไว้ที่สไลด์แรกเลยนะคะ เพื่อที่จะให้มันเล่นตั้งแต่สไลด์แรกไปเรื่อยๆนะคะ แล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ ใช้งานมันหนักเกินไปไหมนะ ไฟล์ก็ถูกลิขสิทธิ์นะ นะคะ มาต่อกัน แล้วเราก็จะมาเลือกว่าให้เล่นแบบอัตโนมัติตั้งแต่ไฟล์แรกแล้วก็ play across slide ก็คือเล่นข้ามไฟล์ไปเลยนะคะ แล้วก็เล่นลูปไปจนกระทั่งเราจะหยุดนะคะ แล้วก็มาเลือกนะคะ ให้มันเล่นแบบเป็น background นะคะ โอเคนะคะ แล้วก็สั่ง hide during show ก็คือซ่อนปุ่มนี้เวลาที่เรา play ด้วยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาลอง preview กันดูนะคะ สังเกตว่าเราจะไม่เห็นปุ่มเสียงหรือรูปเสียงที่เราทำไว้นะคะ แล้วพอเราเลื่อนสไลด์ไปเสียงก็ยังอยู่นะคะ ยังเล่นต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ก็เหมาะที่จะเอาไปทำพวก photo show อะไรเงี้ยนะคะ photo album นะคะ